สวัสดีค่ะ ช่องอ้อนออนสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะ เรามาดูหวยที่คุณพิธาซื้อนะคะ วันงวดนี้นะคะ สลากกินแบ่ง รัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ว่าคุณพิธาซื้อตัวไหน แล้วก็กลายเป็นเลขดังเลขมาแรงชั่วข้ามคืนนะคะ แล้วเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ ค่ะ ก็ได้แก่เลข สองห้าสองห้าศูนย์เก้า นะคะ ก็ถ้าจะตัดเล่น สาม ตัวหน้า สาม ตัวหลังก็เป็นเลขสวย เป็นเลขสวยทั้งสองชุดนะคะ แล้วก็ยังเป็นเลขที่ ตรงกับเลขนำลาภตรง สองห้าห้าสอง นะคะ แล้วก็ จะตัดเล่น ห้าเก้าเก้าห้า ก็ได้นะคะ เป็นงวดที่ สามสิบสาม ชุดที่ สิบหก นะคะ ค่ะ แล้วเราก็มารอลุ้นกันนะคะว่า หวยงวดนี้คุณพิธาจะให้เราเฮงเราปังอีกหรือเปล่านะคะ ค่ะ เรามาต่อกันที่สูตรสำเร็จของอาจารย์ธงชัยนะคะ บอกว่าให้เลขเด่นมาที่ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขหก เลขแปดนะคะ แล้วเน้นก็คือเลขสอง เลขหก เลขแปด บอกว่ามาแน่ๆค่ะ ให้เด่น เน้นที่เลขสองกับเลขหกนะคะ ก็จัดชุดสองตัวมาที่ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้า หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า ก็ ก็จะมีตัว สองห้าห้าสอง นี่ก็ ตรงกับหวยคุณพิธา ที่สามตัวหน้านะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูเลขดับนะคะ เลขดับอาจารย์ธงชัยก็บอกว่า ศูนย์ไม่มีทั้งบนทั้งล่างนะคะ ดับศูนย์นะคะ มาต่อกันที่สูตรสำเร็จของยี่ปัวนะคะ สูตรสำเร็จของยี่ปัวให้เลขเด่นมาที่เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขห้า เลขหก แล้วก็ให้เด่น มาที่เลขหนึ่ง กับเลขสอง แล้วก็เลขหก แต่ที่เน้นสุดๆก็คือเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ แล้วจัดชุดสองตัวได้ที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้า หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกเก้า แล้วก็ เลขดับทั้งบนทั้งล่าง ดับศูนย์เหมือนกันนะคะ กับของสูตรของอาจารย์ธงชัย ตัวนี้ก็ต้องเราก็ต้อง ตัดเลขหนึ่งศูนย์ออกไปนะคะ เพราะว่าดับศูนย์นะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านใช้แนวทางของทุกท่านมาประกอบการตัดสินใจนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย หยิบลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ๆ ได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ในงวดนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ